สวัสดีค่ะ มาเจอกันในห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กับครูNiเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกลบคูณหารระคน นะคะ ที่ไม่มีวงเล็บนะคะ ที่ไม่มีวงเล็บเนาะ อ่า โอเค นักเรียนมาดูกันค่ะ มันจะมีรูปแบบนะคะ จริงๆแล้วเขาให้ใช้เครื่องคิดเลขในการมาทำการพิสูจน์นะคะ เปรียบเทียบผลลัพธ์นะคะว่า อ่า อ่า นักเรียนต้องดูโจทย์ก่อนนะ โอเค โจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะ สองบวกสามบวกสี่ นักเรียนดูตัวสีม่วงนะคะ ตัวสีม่วงนั้นเปรียบเสมือนกับว่าเราคำนวณจากซ้ายไปขวา บางคนงง ยกมือซ้ายขึ้นสิคะ ซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือของเรา นักเรียนนำสองไปบวกสามก่อนได้ห้าถูกไหม และนำไปบวกกับสี่ตัวที่เหลือได้เก้า โอเคนะคะ ต่อไปคำนวณจากขวาไปซ้ายนะคะ ยกมือขวาขึ้นซิ ขวามือเห็นไหมคะ คำนวณจากหลังเนี่ย จากขวามือของเรา ขวามืออยู่ที่ไหนก็คือ ก็คือคำนวณจากตรงนั้นก่อน ก็จะกลายเป็นสามบวกสี่เป็นเจ็ด แล้วนำสองไปบวก ก็จะกลายเป็นเก้า เก้า บังเอิญว่าคำตอบเท่ากันนะคะ เราจึงใช้กฎนี้นะคะ เราเรียกว่าการสลับที่การบวก นะคะ ไม่ว่าเราจะสลับที่วงเล็บนะคะ ไปข้างหน้าก่อน หรือข้างหลังนะคะ คำตอบที่ได้ก็จะเหมือนกัน แค่บวกเหมือนกันทั้งสองนะคะ บวกเหมือนกันตามนี้ทั้งสองเท่านั้น ถ้าหนูกดเครื่องคิดเลขเช็ค ด้วยเครื่องคิดเลขขึ้นมานะ นำสองไปบวกสามก่อน แล้วค่อยนำไปบวกสี่ก็จะมีค่าเป็นเก้า ในขณะเดียวกัน ถ้าหนูนำสี่ไปบวกกับสามเสียก่อน แล้วค่อยนำไปบวกกับสอง ก็จะมีค่าเป็นเก้าเหมือนกัน ไม่ว่าผลลัพธ์จากซ้ายไปขวาก็เท่ากัน จากขวาไปซ้ายก็เท่ากัน ข้อนี้มันไม่มีปัญหาหรอก ถ้าเครื่องหมายเป็นบวกทั้งคู่ ต่อไป ถ้าเป็นคูณทั้งคู่ ก็ไม่มีปัญหาเช่นกัน เราจึงมีกฎของการสลับที่การ คูณอยู่นะคะ ซึ่งคำตอบก็จะได้เท่ากันนะคะ หนูดูนะคะ สี่คูณสองคูณห้า นำคู่แรกก่อนนะ ก็คือ อ่า หนูนำสี่ไปคูณสองก่อน มันจะได้แปด แล้วค่อยนำแปดไปคูณกับห้า ก็จะได้สี่สิบ ต่อไปตัวนี้หนูนำสองคูณห้าก่อน ก็คือแอบเหมือนกับว่าเราใส่วงเล็บไว้ในใจของเราอย่างเงี้ย เห็นปะ นะคะ สองคูณห้าเป็นสิบนะคะ ต่อไปสี่ตัวนี้นะคะ ก็นำมาคูณต่อกลายเป็นสี่สิบ เท่ากัน นะคะ ไม่ว่าจะจากซ้ายไปขวาก็เท่า จากขวาไปซ้ายก็เท่า ไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้ปัญหาเริ่มมาแล้ว อ่ะมาดูกันในข้อสามนะคะ ในข้อสาม หกลบสามลบสอง อ่ะทีนี้เราจะลบตามตามความเคยชินของเรา คือนำหกไปลบสามก่อน ได้คำตอบเป็นสาม แล้วนำสามคือคำตอบของตัวนี้ค่ะ ไปลบกับสองตัวที่เหลือก็จะมีค่าเป็นหนึ่งถูกไหม แล้วเราก็บอกเราถูก เย้ เราถูก แต่ พอเราคิดจากขวาไปซ้ายปุ๊บ หนูนำสามไปลบสองก่อนมีค่าเป็นหนึ่ง ส่วนหกตัวนี้ก็นำลงมาเฉยๆใช่ปะ หกลบหนึ่งมีค่าเป็นห้า มีคำตอบทั้งคู่เลยไม่ว่าจะคิดอย่างไรจาก จากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้าย ได้ทั้งคู่คำตอบไม่เท่ากัน และคำถามคือ คำตอบไหนถูกต้อง กดเครื่องคิดเลขจ้ะ หกลบสามลบสองเท่ากับหนึ่ง นะคะ แสดงว่าตัวที่กดเครื่องคิดเลขตัวนี้นะคะ คือผลลัพธ์ที่ถูกต้อง ดังนั้นเราจึงคำนวณแบบนี้นะคะ เราจะต้องใส่วงเล็บไว้ในใจ หรือเราเรียกว่าตัวนี้เป็นลำดับขั้นที่หนึ่ง แล้วจากนั้นให้ค่อยมาทำเป็นลำดับขั้นที่สองนั่นเองนะคะ จากซ้ายไปขวาเท่ากัน เท่ากันกับใคร เท่ากันกับเครื่องคิดเลขนั่นเอง ส่วนตัวนี้ไม่เท่ากัน แสดงว่าตัวนี้เป็นอย่างไรคะ ตัวนี้ก็ผิดนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ผิดนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ สิบหกนะคะ สิบหก หารสี่หารสอง โอเค เราแอบคำนวณจากซ้ายไปขวาก่อน สิบหกหารสี่ได้สี่ ต่อไปนำคำตอบที่ได้ไปหารกับสองที่เหลือ สี่หารสองมีค่าเป็นสอง โอเค ต่อไปคิดจาก ขวาไปซ้ายก็คือนำเจ้าตัวนี้ เอ่อ ไม่เห็นแป๊บ นำสี่ไปหารสองก่อนนะคะ ก็จะมีค่าเป็น สอง แล้วจากนั้นนำสิบหกตรงนี้มาหาร มีค่าเป็นแปด โอ้ ได้คำตอบเหมือนกัน แต่คำตอบไม่เท่ากัน ทำยังไงดีล่ะเนี่ย กดเครื่องคิดเลขค่ะ ผลลัพธ์จากเครื่องคิดเลขค่ะ คำตอบที่กดออกมาแล้วถูกต้องได้แก่ สอง ตรงนี้เท่ากันกับเครื่องคิดเลขเลยนะคะ เท่ากันเลยกับเครื่องคิดเลข ส่วนตัวนี้ไม่เท่ากันนะคะ ไม่เท่ากัน ดังนั้นมาดูลำดับขั้น ตรงนี้เป็นขั้นที่หนึ่งก่อน เสร็จแล้วให้ทำขั้นที่สอง ซึ่งมันก็จะกลายเป็นรูปแบบหลักๆเลยของการบวกลบคูณหารระคนที่ไม่มีวงเล็บนั่นเองนะคะ ให้ใช้จากไหนอะคะ ให้ใช้จากซ้ายไปขวา ซึ่งผลลัพธ์จะตรงกับเครื่องคิดเลขนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาสรุปออกมาให้หนูทำจากซ้ายไปขวา ถูกที่สุด รับทราบนะคะ ทำจากซ้ายไปขวา ส่วนตัวนี้เป็นยังไงคะ จากขวาไปซ้ายคือทำจากข้างหลังมาข้างหน้า ไม่นิยมทำแล้วไม่ถูกนั่นเองนะคะ เพราะนั้นสรุปว่าเราจะคำนวณ อืม คำนวณ จากซ้ายไปขวานะคะ โอเคนะคะ รูปแบบถัดไปค่ะ เยอะเนาะ เยอะ เยอะ เยอะนะคะ โอเค ถัดไปนะ สี่บวกหกลบห้า โอเค หนูนำสี่ไปบวกกับหกคู่นี้ก่อน ได้สิบ แล้วนำไปลบกับห้าตัวนี้ มีค่าเป็นห้า ต่อไปคิดจากหลังมาหน้าหรือว่าขวาไปซ้ายนะคะ คิดจากคู่ คู่หลังก่อน ก็เป็นหกลบห้ามีค่าเป็นหนึ่ง สี่บวกหนึ่งเป็นห้า อ้าว เท่ากัน ดังนั้นผลลัพธ์นะคะ รูปแบบเป็นอย่างนี้นะลูก ผลลัพธ์เท่ากัน ดังนั้นคำนวณตัวนี้เป็นลำดับที่หนึ่งก่อน และตัวนี้เป็นลำดับที่ <coughs> สอง ขออภัยค่ะ อืม โอเคค่ะ ผลลัพธ์จากเครื่องคิดเลขก็ได้เป็นห้าเช่นกัน แต่เราก็ใช้จากขวาไปซ้าย เอ่อ ซ้ายไปขวาแล้วกันนะคะ เพราะเขาสรุปว่าให้ทำจากซ้ายไปขวา ขั้นตอนที่เป็นบวกกับลบนั่นเอง ทั้งหมดอยู่ในหนังสือนะคะ ในคณิตศาสตร์ชั้นป สี่ เล่มที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่งอยู่นะคะ เรายังไม่จบเล่มที่หนึ่งนะคะ เราไปช้าเหลือเกินนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราจะทิ้งไม่ได้ ข้อที่สอง เขาให้บวกกับลบนะ ซึ่งเป็นตัวแทนของข้อที่หนึ่งเท่านั้นนะ แต่ข้อสองอะหนูดูข้อสองลูก เป็นยังไง จากลบไปบวก พอจากลบไปบวกปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นคะ แปดลบสองเป็นหก แล้วก็หนึ่งบวกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ต่อไปทำข้างหลัง สองบวกหนึ่งเป็นสาม แล้วก็นำแปดไปลบออกเหลือห้า เฮ้อ คำตอบเป็นอย่างไรจ๊ะ คำตอบไม่เท่ากัน พอมาคิดผลลัพธ์จากเครื่องคิดเลข ปุ๊บ สองตัวนี้ตรงกัน ผลลัพธ์ก็เท่ากัน และโจทย์ก็เลยสรุปว่า จากซ้ายไปขวามันไม่เท่ากัน เห็นไหมคะ มันไม่เท่ากัน ดังนั้นนะคะ อะไรก็ช่างเถอะ ให้นักเรียนคำนวณจากซ้ายไปขวานะคะ สำหรับสองหน้านี้นะ สำหรับโจทย์พิเศษสองอย่าง ก็คือโจทย์ที่เป็นบวกกับบวก คูณกับคูณนะคะ และ และนะคะ ลบกับลบให้ใช้แค่ซ้ายไปขวาเท่านั้น ต่อไปหารหารให้ใช้จากซ้ายไปขวาเท่านั้น และบวกลบจะใช้ซ้ายไปขวาก็ได้ ขวาไปซ้ายก็ได้นะคะ ปลอดภัยที่สุดก็คือจากซ้ายไปขวาแหละ ส่วนลบกับบวกนะคะ ใช้จากซ้ายไปขวาเท่านั้น สองหน้านะ โอเค อ่ะ ต่อไปมาดูแบบถัดไป มาดูค่ะ คูณก่อนแล้วค่อยนำไปหาร แล้วหารก่อนแล้วค่อยนำไปคูณ ดูซิผลลัพธ์ตรงกันไหม ปรากฏว่า สาม ซ้ายไปขวาก่อนนะ สามคูณสี่ได้สิบสอง นะคะ แล้วก็นำไปหารกับสองได้หก โอเค ต่อไปทำจากข้างหลัง คู่หลัง สี่หารสองก่อนได้สอง แล้วนำสามไปคูณได้หก โอเค กดเครื่องคิดเลขนะคะ ก็ได้หกเหมือนกัน ทั้งสามจำนวน ทั้งสามแบบ ถูกหมดเลย เป็นซ้ายไปขวาไม่มีปัญหาค่ะ พอสลับเครื่องหมายปุ๊บนะคะ สลับเครื่องหมาย โอ้ย เวียนหัว จากหารไปคูณนะคะ พอทำจากแบบเนี้ย จะตรงกับเครื่องคิดเลขค่ะ แต่พอทำจากข้างหลังก็คือคู่หลังนี้มาก่อนนะคะ จะไม่ตรงกับเครื่องคิดเลข เขาก็เลยสรุปว่าขั้นตอนการคำนวณที่เป็นสองขั้นตอน ที่เป็นคูณกับหารนั้น ให้ใช้จากซ้ายไปขวาเสียก่อนนะคะ ซ้ายไปขวาเสียก่อนนะคะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมันไม่เท่ากัน มันยังสรุปไม่ชัดเจนเนาะ มันยังสรุปไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าความสรุปชัดเจนของมันจะเป็นอย่างไร ขั้นตอนที่เป็นบวกกับคูณ ก็คือตัวอย่างข้อที่หนึ่งตรงนี้บวกกับคูณนะคะ เอาละนะ เอาละนะ คำตอบเริ่มมีแบบว่าคูณก่อนบวก บวกก่อนคูณเริ่มมีถูกและหรือมีผิดนะคะ เอามาดูกัน คู่หน้าก่อน คู่แรกนะคะ เขาไม่ใช่ซ้ายไปขวาแล้วนะ ใช้คำว่าบวกก่อนแล้วค่อยคูณ สี่บวกสามเป็นเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ เหมือนจะถูกเนาะ ตามความเคยชินที่อธิบายมาตั้งแต่สอง สองแผ่นแรก อ่ะ แต่พอมาดูข้างหลังมาดูกัน สาม สอง หก สี่ เห็นไหมคะ คำตอบออกมาเป็น สิบ นะคะ พอกดเครื่องคิดเลขปุ๊บนะคะ ผลลัพธ์ตามเครื่องคิดเลขที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เทอมที่หนึ่ง เอ๊ะ ได้เรียนหรือยังเนี่ย ก็จะเป็น สี่ บวกกับ สาม คูณ สอง คูณเรียงไปเลยนะ จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น สิบ นะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่าตัวที่เราคูณก่อนบวกนั้นนะคะ ใช้ได้ขั้นตอนของการของแบบนี้ก็คือบวกก่อนแล้วค่อยนำไปคูณนะคะ คูณก่อนบวก มันเป็นรูปแบบนักเรียนต้องจำแล้วล่ะนะคะ นักเรียนต้องจำ อ่ะมาดูในข้อสองค่ะ กรณีที่สอง คูณก่อนแล้วค่อยนำไปบวก ดูซิคำตอบเป็นอย่างไร เขาทำคู่นี้ก่อน คุณครูเขียนแทนในวงเล็บแล้วกัน คุณครูไม่มีแถบสีนะคะ นะคะ อ้าว เอ ครูว่าโจทย์ในหนังสือมันผิดปะเนี่ย อ๋อไม่ผิดนะ อ่ะ โอเค อันดูกลับก่อนนะ เฮ้ย กลับไม่ได้อ่ะ อ่ะ อ่ะ ลบ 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 อ่า โอเคค่ะ เขาใช้คู่นี้ค่ะ ห้าบวกกับสองมีค่าเป็นเจ็ด แล้วตรงนี้คือหก หก เจ็ด ได้สี่สิบสอง นะคะ ก็คือบวกก่อนคูณ เราไม่งงนะ เราไม่ซ้ายไปขวาแล้วนะ แต่ครูงงเลย เมื่อกี้ครูงงเองนะคะ เราบวกก่อนคูณก่อนนะคะ อ้าว ต่อไปมาบวกก่อน บวกก่อน อันนี้ตัวนี้เป็นยังไงนะ ตัวนี้เป็นคูณก่อนบวก เห็นไหมคะ คูณก่อนบวก อ่ะ คูณก่อน หก สอง สิบสอง และค่อยนำไปบวกห้าได้สิบเจ็ด พอมาคิดผลลัพธ์ตามเครื่องคิดเลขปุ๊บ ได้คำตอบได้สิบ เจ็ด นะคะ ดังนั้นนะคะ เรานะคะ จึงได้เฉลยดังนี้ว่าถ้าโจทย์เป็นลักษณะแบบนี้ ไม่ว่ามันจะคูณก่อนหรือว่าบวกก่อนนะคะ มันจะจะสลับที่กันยังไงก็ตาม ให้นักเรียนคูณก่อนบวกเสมอ คูณก่อนบวกเสมอ นะคะ เพราะผลลัพธ์มันเท่ากับเครื่องคิดเลขนั่นเองค่ะ ข้อต่อไป ลบก่อนคูณ หรือว่าคูณก่อนลบ A ลบก่อนคูณ หรือว่าคูณก่อนลบ พิสูจน์ แปดลบสองคูณสาม ลบก่อนคูณค่ะ แปดลบสองเป็นหก คูณกับสามเป็นสิบแปด โอเค ทิ้งมันไว้ก่อน ต่อไปคูณก่อนลบ สาม สอง หก นำแปดไปลบเหลือสอง พอคำนวณจากเครื่องคิดเลขปุ๊บเป็นสอง นะคะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าเราจะต้องคูณก่อนลบ ถ้ามีเครื่องหมายคูณกับลบด้วยกัน ไม่ว่ามันจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังก็ตาม ให้นักเรียนคูณก่อนลบเสมอ เพราะผลลัพธ์เท่ากับเครื่องคิดเลขนั่นเอง จำนะคะ Memory จำนะคะ ถัดไปค่ะ บวกก่อนหารหรือหารก่อนบวกดีนะ นะคะ เขาสรุปให้ว่าให้นักเรียนนั้นหารก่อนบวกนะจ๊ะลูกจ๋า หารก่อนบวกนะคะ เพราะผลลัพธ์ตรงกับเครื่องคิดเลขนั่นเองนะคะ ไม่ว่าเครื่องหมายบวกกับหารมันจะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังก็ตาม ให้เธอหารก่อนบวก นำหกไปหารสามได้สอง แล้วค่อยนำไปบวกสามถึงได้ห้า นั่นเองนะคะ อันนี้ก็หารก่อนบวกใช่ไหม เราจำได้ละใช่ไหม คู่นี้เลย หารก่อนได้ห้า แล้วค่อยนำไปบวกสองได้เจ็ด ผลลัพธ์ตรงกับเครื่องคิดเลขนั่นเองนะคะ โอเค หารก่อนบวกนะคะ ผลลัพธ์เท่ากันกับเครื่องคิดเลขค่ะ จะจบแล้วนะลูก อดทนนิดนึง ต่อไปค่ะ ลบก่อนหารหรือหารก่อนลบ มาดูผลลัพธ์จากเครื่องคิดเลขก่อน ท่านผู้ชม หารก่อนลบนะคะ ให้นำสี่ไปหารสองก่อนได้สอง แล้วค่อยนำแปดไปลบได้หก ต่อไปนำสิบสองไปหารสี่ได้สาม แล้วค่อยนำไปลบกับสองได้หนึ่ง ตรงกับเครื่องคิดเลข สรุปว่าให้หารก่อนลบนะคะ ที่ให้เรียนตรงนี้ให้จำ ส่วนตรงนี้ที่แสดงให้ดูคือการพิสูจน์การอธิบายว่าทำไมมันถึงจะต้องหารก่อนลบ ลบก่อนหาร เพราะว่าผลลัพธ์มันเท่ากับเครื่องคิดเลขนั่นเองค่ะ จากข้อหนึ่งถึงเจ็ด สรุปได้ว่าการคำนวณที่มีมากกว่าหนึ่งขั้นตอนและไม่มีวงเล็บ มีข้อตกลงเกี่ยวกับการคำนวณดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง คูณหรือหาร คำนวณจากซ้ายไปขวา ขั้นที่สอง บวกหรือลบ คำนวณจากซ้ายไปขวา นะคะ ถามว่าใครสรุปอะคะครู ก็จากการพิสูจน์มาเมื่อกี้ เราจะต้องจำค่ะ ง่ายสุดเลยนะคะ ง่ายสุด ส่วนเหตุผลก็คือเจ้าพวกนี้แหละคือเหตุผลของมันนะคะ โอเค การโยงเส้นทำให้เราจำลำดับขั้นตอนได้ดี อย่างเช่น อันนี้เหมือนกับแบบฝึกเลยนะเนี่ย คล้ายเลยนะคะ คล้ายกับแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะได้ทำอีกประเดี๋ยวหนึ่งนะคะ เขาบอกว่ามีลบกับคูณ เอาละเว้ย มีลบกับคูณนะจ๊ะหนูจ๋า เราจะลบก่อนหรือคูณก่อนนะคะ จากที่เราทำเมื่อกี้ ลบกับคูณอยู่ไหน ลบกับคูณ อ่ะ เจอแล้ว ถ้าเป็นลบกับคูณหรือคูณกับลบ ให้คูณก่อนแล้วค่อยนำไปลบ เห็นไหม ให้นักเรียน คูณก่อนลบ เห็นปะ เราต้องพึ่งตำรา เราต้องกลับไปดูในหนังสือของเรานะคะ หนังสือแบบหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ เล่มสีม่วงๆนะคะ เห็นไหมคะ คูณก่อนเป็นลำดับที่หนึ่ง แล้วค่อยนำไปลบเป็นลำดับที่สอง จากโจทย์มีอะไรให้บ้าง ก็มีลบ แล้วก็มีคูณ ลำดับขั้นตอน ขั้นที่หนึ่ง นำไปทำอะไรก่อน ก็นำไปคูณก่อนนะคะ ตามนี้ค่ะ ขั้นที่สอง นำไปทำอะไร ก็นำไปลบนะคะ ตามนี้นั่นเองนะคะ เรียกได้คะแนน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คะแนน เอาไปเลยจ้า นะคะ มาละแบบฝึกหัดที่น่ารักของเรา ในแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม เนื่องจากโจทย์เป็นลบทั้งคู่ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง จากโจทย์มีลบกับลบ ไว้ ลำดับขั้นเป็นอย่างไร ครูนี้จะกลับไปดูลบกับลบนะจ๊ะ หนู ปิ้ง ปิ้ว เจอแล้วค่ะ นะคะ ถ้าเป็นลบกับลบ ให้นักเรียนคิดจากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวาท่องไว้ลูกเอ้ย นะคะ ซ้ายไปขวา เป็นลำดับที่หนึ่ง อ้าวซ้าย จากนั้นก็ค่อยคำนวณคู่นี้เป็นลำดับที่สอง ลำดับที่หนึ่งก็นำไปลบก่อน ส่วนลำดับ อืม อืม หายหมดเลย ลบก่อน ลบก่อน ลำดับที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นลำดับที่สอง ก็นำไปลบลบ แค่นี้ค่ะ ครูก็จะตรวจคะแนนดังนี้นะคะ หนึ่งคะแนน สองคะแนน สามคะแนน สี่คะแนน ห้าคะแนน ครูก็ให้ห้าคะแนนไป ส่วนบวกกับคูณ อะไรเป็นลำดับขั้นที่หนึ่งกับขั้นที่สอง หนูต้องกลับไปดูในหนังสือครูย้ำแล้วย้ำอีกว่ารูปแบบของมันจะซ้ายไปขวาก่อน หรือว่าลบแล้วค่อยนำไปคูณ หรือว่าคูณแล้วค่อยนำไปลบก่อนนะคะ มันจะมีแบบของมันอยู่ประมาณเจ็ดแบบใช่หรือไม่นะคะ ทำไปข้อสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต่สิ่งที่เรียนจะได้คำตอบก็คือเนี่ย ที่จะได้คำตอบอยู่ง่ายๆ คือจากโจทย์มี นี่ก็บวกคูณ จากโจทย์มี ไอ้นี่ก็หารคูณ จากโจทย์มี ไอ้นี่ก็หารหาร อย่างเงี้ย ได้ไปละคนละสองคะแนน ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นสิ่งที่หนูจะต้อง อ่า คิดโดยรอบคอบไตร่ตรองก่อนแล้วค่อยนำมาส่งครูนั่นเองนะคะ ข้อสองใหญ่ค่ะ โยงเส้นจับคู่โจทย์และกับผลลัพธ์ นักเรียนหาคำตอบจากข้อหนึ่งก่อน แล้วได้คำตอบเท่าไหร่ ก็นำไปโยงเส้นนะคะ จะเห็นได้ว่าคำตอบมีเยอะไปหมดเลย เขาลวงเราด้วยนะคะ คำตอบคืออะไร โยงเส้นให้ถูกต้องแล้วนำมาส่ง ข้อนี้ก็กี่คะแนนเนี่ย สี่คะแนนจ้ะ อ่า ข้อละห้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แปด สี่สิบ บวกกับตรงนี้อีกสี่คะแนน รวมกันแล้วข้อนี้ครูนี้เก็บไปเลย สี่สิบสี่ คะแนนนะคะ โอเคนะ นะคะ เหนื่อยหรือยังคะ บทนี้เนาะ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ ขอให้นักเรียนมีความภาคเพียร ความพยายาม ขอให้เรียนสู้ๆไปด้วยกันนะคะ แล้วนำแบบฝึกมาส่งกับครูนะคะ เจอกันในชั่วโมงถัดไปจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ